ต่อกัน อี พี ที่สองไป มีห้องคาราโอเกะด้วย สนามเด็กเล่น กัปตันอเมริกา โอ้โห วิวถ่ายรูป ก็ซื้ออาหารปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินลงไปให้อาหารปลาข้างล่างนะ ดูวิว โอ้โห แต่ละจุด มีนกอีมูด้วยฮะ ไม่รู้ชื่อเรียกไปก่อนนะ โอ้โห ทางเดินที่นั่งนะ สุดน่ารักตะการตา ปลาเยอะเลย น่าพาพี่พันธุ์มาจับปลา ถ่ายไปด้วยก็ต้องระวังตกนะฮะขอโทษนะครับ ปลาเต็มเลย ปลา เดี๋ยวค่อยให้ เดี๋ยวค่อยให้ ไปเข้าไปก่อน
แกะหน่อยแกะ
โอ้โห ที่กว้างขวางมาก เหมือนคาเฟ่ปลาเลย คาเฟ่อาหารปลา เดี๋ยวระหว่างที่ถ่ายวิดีโอไปถ่ายตอนพรให้อาหารปลาด้วยนะ ครับ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ไม่แน่อาจจะต่อ อี พี ที่สามนะครับ จบคลิปตอนพี่พรให้อาหารปลา พี่พรหันมายิ้มหน่อย โอ้โห
ป้าป้าอย่าพึ่งนะ ป้า ป้า นี่
มี มีบอกปลาได้ด้วยว่าอย่าเพิ่ง โอเค อ่า จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ